สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า วันศุกร์นะครับผม มื้อนี้ไปตลาดเช้ามาได้เห็ดเผาะหนังนะครับ เห็นเขามาขายกิโลสองร้อยเลยซื้อมาครึ่งกิโลนะครับ ได้บักหลายนะพี่น้องครึ่งโลก็ได้ แม่บ้านบ่มักกินซั่นว่า <laughs> ให้ซื้อก็บ่เอาแต่ว่าผมละมักกินนะครับเดี๋ยวสิแกงใส่หน่อไม้นะครับผม แกงใส่หน่อไม้ใส่แกงใส่หน่อไม้ใส่ผักอีตูนะครับผมเดี๋ยวนำไปล้างก่อนนะครับผม ใส่บวบพร้อมนะครับได้บวบมาพร้อม นะครับโอ้ยหากินยาก คัน เอ่อ บ่แม่นฤดูฝนนี่บ่ได้กินง่ายๆนะครับผมอาหารตามฤดูกาลนะครับอ่ะมื้อนี้กินแกงมังสวิรัตินำกันนะครับผมแกงเห็ดเผาะแซ่บๆนำกันครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้อง ยานางก็เก็บเอาข้างหัวนะครับผม ปลูกนะครับผมอันนี้ปลูกไว้มันเกิดนะครับ ข้างหัว ฝั่งพุ่นเป็นบ้านป้านะครับบ้านพี่สาวเอ่อแม่บ้านนะครับผม นี่เราปลูกไว้นะครับยานาง เต็มอยู่ ผักขาก็สิเก็บอยู่นี่ครับผมพอได้ ใส่ แกงอยู่นะครับผักขานะครับ สูงจักหน่อยพี่น้อง ผักขาผักอีตูยานางเก็บเอา น้ำหวดนี่ครับผม ผักอีตูก็หลายอยู่นะครับ ครับสวนผักน้อยๆหลังหลังบ้านนะครับผม ผักอีตูกะเพรานะครับ ฝั่งพุ่นก็มีนะครับผม ปลูกทีเดียวแล้วก็ได้กินตลอดปีนะครับถ้าหน้าฝนมากก็เกิดเองนะครับผม นี่ครับ ยานางสดๆ เวลาผมไป ต่างประเทศผมก็เก็บอยู่นี่ครับ เก็บห่อไปกินต่างประเทศพร้อมนะครับผม เอาหน่อไม้เอายานางไปแกงกิน กินอยู่ต่างประเทศมันละแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> พอหมองมันอดมันอยาก แกงพวกอาหารบ้านเฮานี่โอ้มันก็แซ่บคักแท้ดอกว่า <laughs> มาอยู่บ้านแท้ๆก็บ่ปานใดนะครับผมแต่ว่าก็แซ่บคือกันแต่ว่าก็บ่คักส่ำ กินอยู่ต่างประเทศนะครับ อาจอาจสิมีหลายเกินก็เลย รสชาติก็เลยบ่เท่าใดผมว่า <laughs> เอาครับผมเดี๋ยวเก็บยานางก่อนเดี๋ยวโอ้ผักขาพี่น้องพุ่น นี่ครับผม ล้างให้มันผ่านน้ำนะครับใส่ตะแกรง ถูแล้วก็ฉีดน้ำใส่น้ำใส่ติ่งหลิงนะครับผม แกง ในตัวใหญ่นึงนะครับผมอันนี้ก็ยานางนะครับ อันนี้ก็ยานางนะครับผมคั่นเสร็จเมื่อกี้กินขี้มืออยู่ของพี่น้อง <laughs> นะครับกินคนเดียวครับผมแม่บ้านเพิ่นบ่กินเห็ดเผาะซั่นว่าเพิ่นบ่มักเอาให้ซื่อๆเพิ่นบ่เอาว่าซั่นว่า เอ่อก็มีแบบพริกกะเหรี่ยงไปเก็บได้น้อยนึงนะครับผม มันตายช่วงแล้งนี่พี่น้องปลูกไว้บักหลาย ตายช่วงแล้งก็เล็มน้อยๆนึงนะครับผมผักขากับน้ำอยู่สูง ได้สองสามยอดนะครับแต่ว่าไปตู้หลายโพดอยู่ข้างล่างเก็บนะครับผมหมักบวบหมักบวบไปซื้อเอานะครับตะไคร้ก็เก็บอยู่สวนครับ ข้าวเบียร์นะครับผมพริก หอมแดงใส่สำเนียงครับผม อ่ะติดตามตอนต่อไปครับผม ครับผมเครื่องแกงก็ใส่แต่พริกนะครับผมใส่แต่พริกกับเอ่อหอมแดงนะครับใส่สำนีพ่อส่วนตะไคร้ ตะไคร้นี่ ผมบ่ตำนะครับมันเป็นเสี้ยนผมใส่ซอยๆใส่ไปเลยนะครับผมได้กินง่ายๆนะครับผม พริก กับหอมแดงนะครับผมตำพริกกับหอมแดงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตำข้าวเบื่อนะครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนนะครับพี่น้อง โอเคตำประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวตำข้าวเบื่อต่อนะครับ อันนี้บ่ทันเปิดแก๊สนะครับใส่ไปก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวตำข้าวเบื่อแล้วผมก็จะใส่ข้าวเบื่อไปพร้อมค่อยเปิดแก๊สนะครับผม เพราะว่ามันบ่แม่นเนื้อสัตว์พี่น้องมันบ่คาวบ่กุยนะครับ เป็นอาหารมังสวิรัตินะครับผมเดี๋ยวตำข้าวเบื่อต่อนะครับผม ข้าวเบื่อนี่ก็ใส่พอประมาณนะครับ ผมบ่มักเหนียวหลายนะครับผม อ่าโอเคได้แล้วครับผม ข้าวเบื่อ เดี๋ยวเรามาคนข้าวเบื่อก่อนนะครับ บ่ซั้นมันสิติด ก้นหม้อนะครับผมมันสิไหม้ คนข้าวเบื่อมันแตกละลายดีครับ คนข้าวเบื่อให้มันละลายนะครับผม ตะไคร้ครับผม ผู้ลางคนเขามักตำเอานะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่บ่ตำนะครับ มันสิ เป็นเสี้ยนนะครับผม น้ำปลานะครับผม ชูรส ปลาแดกน้ำเดือดก่อนผมค่อยใส่นะครับ อุ้ย ตอนนี้ก็ใส่หน่อไม้ครับ ใส่หน่อไม้กับเห็ดเผาะลงไปเลยนะครับผม โอ้ว่าแกงถ้วยหนึ่งโมเมนต์นั่น <laughs> ได้หลายเติบเดินพี่น้อง พยายามคนอย่างน้อยพี่น้องมันสิ ติดก้นหม้อนะครับ หน่อไม้ผมใส่บ่หลายนะครับผม เน้นเห็ดเผาะหลายกว่าหน่อไม้นะครับ กี้ผมซิมเบิ่งมันจืดจักหน่อยนะครับ เกลือนิดนึงพี่น้อง ใส่ปลาร้าครับผม ปลาร้าตัว แกงหน่อไม้นี่แซ่บบ่แซ่บอยู่กับปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายจักหน่อยนะครับผม มันจะบ่มีก้างนะครับ ใบไผ่ตูติดหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังพี่น้อง จังไดได้ใส่อยู่แล้ว ถ้าผ่าก็ย่านมันบ่กรุบๆนะพี่น้อง บางคนก็มักผ่านะครับ แต่ว่านี่ผมบ่ผ่านะพี่น้อง ใส่บวบครับผม เดี๋ยวรอบวกบวบสุกกับ เดี๋ยวรอบบวบสุกเดี๋ยวรอบักบวบสุกกับใส่ไฟไอ้อีตูกับ ชะอมนะครับ แซ่บแล้วพี่น้องบ่ต้องใส่รสดีแล้วพี่น้องผู้ใดมักก็ใส่ผมบ่มักนะครับ เดี๋ยวมันจะบ่เป็นมังสวิรัติ เอาแบบแซ่บแบบธรรมชาตินะครับผม บ่แม่นมังสวิรัติดอกใส่ปลาร้าไปแล้ว <laughs> ตูลงไปนะครับ หนักๆไปตูยังไงพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในสวนเฮามีเยอะแยะผักอีตู ช่วงนี้อากาศบ่ร้อนผักอีตูนี่โอ้งามครับ ผักปางนางหญ้าในสวนนี่งามมะเขือนี่กินบ่หวาดบ่ไหวนะครับ เคยปลูกไว้หลายปีพอเจอฝนอากาศเย็นเข้ามาหอกเองนะครับผม ปิดแก๊สเสร็จแล้วครับผม พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แกงเห็ดเผาะอาหารตามฤดูกาลนะครับผม บอกกลับมาพักบ้าน ช่วงหน้าฝนนี่ก็บ่ได้กินแนวนี้นะครับผม กินแต่เห็ดเผาะอยู่เมืองนอกกินแต่เห็ดเผาะกระป๋องนะครับ น้ำยานางกระป๋องเห็ดเผาะกระป๋อง ชิมเบิ่งพี่น้อง อู้แซ่บยังคักพี่นี่ อืมดอกตูมกรอบครับ เอาพี่น้องกินข้าวนำกันแกงเห็ดเผาะนะครับผม เดี๋ยวตั้งโต๊ะเลยพี่น้อง สวัสดีครับผม มามากินแกงเห็ดเผาะนำกันพี่น้องแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ อาหารตามฤดูกาลพี่น้อง มื้อนี้ ใส่กล้องหลังนะครับกล้องหน้าบ่ชัดจัก เห็นหัวบ่พี่น้อง <laughs> เอามาครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง อืม หมอก มันมัน มันเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเอ้ยเห็ดเผาะหนัง ถ้าดอกแก้มเหนียวนะครับดอกอ่อนกรุบ อืมไม่กินโดนแล้ว เนาะ อืม บ่มีเจ้าครับผมทำอย่างแซ่บแล้ว อืม สมกับการรอคอย เฝ้าอะไร เฝ้าน้ำหลานมันขี้ดื้อ ตัวบ่แปลงตัวเป็นไข่เป็นไข่บ่แปลงโรงเรียนเล่นน้ำเล่นท่า ดอกน้อยๆนี่โอ้สุดยอด อืม หอมน้ำปลาร้า อืม รวมกับราคามันพี่น้อง โลสองร้อย คือร้อยหนึ่งได้หลายอยู่ เครื่องโล ครับเลย ลูกโดด อืมของครับ อืม หอมมะขามหอมใบตู อืม ครับ พอดีเป็นไทรอยด์เขาว่ากินน้ำยานั่งหรือกินแกงเห็ดก็เลย เพื่อน้ำยานั่ง น้ำยานั่งเป็นฤทธิ์เย็นนะครับ อืม <laughs> อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเริ่มแล้ว อากาศดีบ่ฮ้อนพี่น้อง อืม